สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆนะคะสำหรับวันนี้นัทก็จะมา หน้าบ้านนะคะ ก็จะมีเสียงรถบ้าง
ฟ้ามันร้อง
ตรึมตรึมคำว่ารัก
ที่พี่ให้ยืมกลัวพี่จะลืมเมื่อลาไกล
วันนี้ก็จะมาแจ้งนะคะสำหรับสมาชิกนะคะคุณลูกค้านะคะที่สั่งสินค้าไว้แล้วเนาะ สินค้ามาถึงเมื่อกี้นี่เองนะคะเคอรี่มาถึงช้าหน่อยนะกิฟฟารีนนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะมาช้าแต่ก็มานะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะของน้องธัญญาน้องแป๋วก็ขอโชว์ก่อนนะคะ สำหรับที่สั่งมาวันนี้ก็จะมีอันนี้เลยนะคะ เมริเนียนเมริดออยนะคะสำหรับของกิฟฟารีน ทาผิวหน้านะคะ ทาแล้ว คนที่มีปัญหา ผิวแห้งนะคะ ผิวแพ้ง่ายนะคะ ผิวติดสารสเตียรอยด์นะคะ ตัวนี้จะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติของมะกอกเลยนะคะ ทาได้ทั้งกลางวันแล้วก็ก่อนนอนนะคะ ก็คือหลังล้างหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้ สำหรับลิปมันเปลี่ยนสีนะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากนะคะลิปมันแต่เวลาเราทาแล้วก็จะเป็นสีชมพูระเรื่อนะคะ จะทำให้ปากเราชุ่มชื้นนะคะ สารสกัดจากธรรมชาติของกิฟฟารีนนะคะใช้ดีปากไม่แพ้สารไม่มีสารปรอทนะคะ ตัวนี้นะคะ สำหรับ ลิปมันเปลี่ยนสีนะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยสำหรับคุณน้องๆหนูๆที่ ต้องการวิตามินซีนะคะพี่นัทก็สั่งมาให้เป็นLC Vit Junior นะคะของเด็กนะคะสำหรับ LC Vit Junior จะช่วยเรื่องหนึ่งมีเป็นวิตามินซีที่ได้จากธรรมชาตินะคะ จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับ บำรุงสายตาสำหรับเด็กที่ดูโทรศัพท์บ่อยๆ แพ้แสงแพ้จอคอมนะคะจากโทรศัพท์อะไรประมาณนี้เนาะ